Hello yo what's up กับผมตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Lucky Camel เรากลับกันมาอีกแล้วนะครับผมสำหรับคอนเทนต์เอาชีวิตรอดในโลกสมจริง น้องๆดู โดยวันนี้พี่เพิ่มก็แต่งตัวแบบว่าหล่อเท่เลยครับ อืม ใส่หมวก F ซะด้วย เดี๋ยวคลิปนี้พี่เพิ่มก็จะพาไปโดดร่มเอาชีวิตรอดนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วก็ let's go เอาละครับผมทุกคนตอนนี้พี่เพิ่มก็ทำการเข้ามาในเกมนะครับผมน้องๆดู map ที่เราจะเล่นภายในวันนี้เนี่ยก็คือเกาะสวรรค์นะครับ อืมจังวันนี้ก็กระโดดร่มลงไปเลยยาฮู มาแล้วครับผมเชโด พี่เพิ่มมีกระเป๋ามังกรด้วยนะครับ จังหวะใน เดี๋ยวขออนุญาตลงเดี๋ยวแถวเอ่อที่มันมีบ้านนะทุกคน จะได้แบบว่าฟาร์มปงฟาร์มปืนนะครับ แต่เหมือนพี่กระโดดลงมาเนี่ยมีแต่ป่าอ้าวบ้านคนอยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย จังวันนี้เหมือนด้านหน้าเราจะเป็นอะไรครับผม เป็นแดงๆน่าจะมีปืนนะในนั้นน่ะ ใช่ปะ เฮ้ยจะฟุบฟุบเล่นล่มเล่นล่มทุกคน มาแล้วจ้าลงเท่ๆเหมือนเดิมเออ แม่งเอ้ยขอลงดีๆสักวันได้ไหมวะ แต่ดูเหมือนว่าบ้านมันจะเข้าไม่ได้ครับผมทุกคนโอ้โห บ้านนี้เป็นบ้านปิดตายนะครับน้องๆไม่เป็นไร เดี๋ยวหาฟาร์มแถวนี้ก็ได้ครับผมเฮ้ยตรงนี้เหมือนจะเป็นบันไดนะครับปีนขึ้นไปได้ ข้างบนนี่อาจจะแบบว่ามีของดีก็ได้นะเออ เชโดขึ้นมาครับผมไม่มีอะไรเลยเป็นเหมือนเป็นวาล์วน้ำนะครับ ปะโถเออตรงนี้โคตรเกลือนะครับทุกคน ไม่มีโปงไว้เอ้าเฮ้ยเดี๋ยว มีคนขึ้นไปสวนพี่ครับผมทุกคนเฮ้ยพี่คาบุกิ อะไรอ่ะโอ้โห จังวันนี้ครับผมเจอศัตรูเฉยไว้มันมีไม้เบสบอลด้วยครับผมหลบได้เออเฮือแม่งเข้าขมับเจกับพี่ผมไม่มีปืนยา อือจังวันนี้ก็ขอใส่เดียวมาเพียวๆเลยละกันมันมีแค่ไม้ครับผมพี่ก็ไม่ได้กลัวอยู่แล้วอืมไอ้คาบุกิมาเลย มาดิครับอืมล่วงไหมตายไหม อึดอึดเหรออึดเหรอฮะ มีแค่ไม้ทำห้าวครับผมเอ็งตีพี่ไม่โดนก็เท่านั้นแหละเออเห็นนะนี่ไงเวียงหมัดไป คาบุกิมาสิ ในจริงก็ตัวตัวดีน้อง อาวุธไม่เกี่ยวอ่ะเอาเปล่าเออทำเฟี้ยวหลบหลบได้อีกแล้ว อือหือชุดมันสวยเหลือเกินนะทุกคน คาบุกินี้ต้องบอกเลยว่าชุดมันแพงมากนะครับแต่จังวันนี้พี่จะจัดการมาให้ได้ เอื้ออุ้ย โอ้โหเกือบตายทุกคนเฮ้ย เลือดเหลือสิบ จังวันนี้ก็เวียงมารัวเลยแล้วกันทุกคนนะ เอื้อเอื้อแม่ง <laughs> โอ้ยโดนโดนแบบว่าฟาดทีนี้หน้าพี่หงายท้องเลย ยังไงยังวันนี้ อึดเหรออึดเหรอฮะ เอ้าใครจะตายก่อนกันมาดีมา โอ้โหพี่เพิ่มแต่งแต่งตัวเป็นสายไฮไลท์หมวกเอฟด้วยนะพี่จะไม่ตายแบบกำๆแบบนี้หรอก นี่ไงเรียบร้อยเสร็จครับผมแตก ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับผม ไม้เบสบอล โอ้โห พี่เพิ่มก็เกือบแย่เหมือนกันนะ ลำดับถัดไปเนี่ยเราต้องไปฟาร์มยาครับผมทุกคน แล้วก็ฟาร์มปืนหน่อยนะ พอดีว่าแถวนี้มันเกลือเกินนะครับน้องๆ ไปวิ่งกันต่อทุกคน เราต้องรีบหายาให้เร็วที่สุดครับผมทุกคน เพราะว่าตอนนี้เลือดพี่เพิ่มเหลือน้อยจ้านะครับ ด้านหน้าเป็นบ้านพอดีทุกคน อ๋อเฮ้ยนั่นไง มีกล่องยาครับผมเชโด เป็นกล่อง med kit นะครับ จังวันนี้ก็ขออนุญาตพันยาแป๊บ ไปฟาร์มต่อผมทุกคน เออขอให้ได้ของดีๆเถอะเมืองนี้นะครับ เอ่อเฮ้ย เหมือนบนโต๊ะจะมีปืนครับผมทุกคน แล้วก็เป็นกระสุนปืนพกนะครับอ๋อ ไม่เป็นไร มีปืนพกก็ยังดีนะครับ และเหมือนด้านข้างก็จะเป็นเกาะครับผม พี่เพิ่มเก็บละ มา วิ่งมาตั้งนานได้แค่ปืนพกเลยนะโอ้โหแล้วเป็นปืนพกเริ่มต้นเลยนะครับผมดู เป็นปืนพก ยู เอส พี นะครับ อืม จุกกูจุกกูเลยน้องๆ ไม่เป็นไร ดีกว่าไม่มีปืนครับผมทุกคน จังวันนี้ก็ไล่ฟาร์มบนโต๊ะเลย มีอะไรให้เก็บไหม อืม มีแต่วายครับผม บ้านนี้มันเกลือจ้าด ไอ้ ยิงหนังขยะโชว์ไปทีนึง ไม่มีคนเลยเหรอวะแถวนี้เนี่ยปะโถ เดี๋ยวเพิ่มจะสำรวจ เอ้ย ด้านหน้ามีรถครับผม เป็นรถสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันสักหน่อย
Okay.
เดี๋ยวลำดับถัดไปเนี่ยพี่เพิ่มจะเข้าไปในเมืองนะผมทุกคน เพราะว่าของนอกเมืองเนี่ยมันไม่ค่อย drop นะครับ ไม่ได้ว่าในเมืองเนี่ยเราอาจจะได้ปืนดีๆนะเออ จังวันนี้ก็ไปเลยครับผม เฮ้ย ข้างหน้ามีคนหรือเปล่า อุ้ย มีคนจริงด้วยครับผม ชนไปเลยนี่ไง เจ้าเหลือน้อง เจ้าเหลือพี่มากับรถ ตายไหมครับผม เอารถเหยียบเลย เรียบร้อยครับ เอ้าไม่ตาย เฮ้ย พี่ลงรถมาแล้ว โอ้โห ทุกคน ปืนพกกับปืนกลครับผมจังหวะนี้ไอ้ไอ้ ตายไหมน่ะ ยิงผ่านต้นไม้ครับผม ดูดิ ปืนพกพี่อย่างเบาอ่ะ โอ้โห มันเล่นเป็น เอส เอ็ม จี ครับผม นี่ headshot ไป เรียบร้อยครับ หัวนัดเดียวแตก โอ้โห เก็บปืนแป๊บ ได้มาเป็นปืน ยู เอ็ม พี ครับผมทุกคน skin จระเข้นะครับ ก็ถือว่า อื้อหือรัวใช้ได้เลยแหละ ไปกันต่อทุกคน จังหวะนี้ก็เลี้ยวซ้ายลงไปเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหนองน้ำนะครับผม แต่คือแบบว่ารถพี่เพิ่มมันไปได้หมดอะนะ อืม เป็นไง เออ ก็รถเรามันขี่ในน้ำได้อะเออ น้ำก็ไม่ได้ลึกมากนะครับผม เป็นไงวิ่งฉิวเลย <laughs> เฮ้ย จังวันนี้ครับผม เหมือนด้านหน้าพี่ยมจะเห็นไอ้วอลหรือเปล่า ใช่ไหม เห็นเหล็กเขียวๆเมื่อกี้เนี่ย นั่นไงทุกคน เฮ้ย ตรงนี้มีคนสู้กันครับผม ฮู้มันมันคงจะไม่เห็นพี่นะน้องๆเดี๋ยวพี่เพิ่มจะทำการแอบเลย นี่ ตรงนี้หญ้าเยอะเลยครับผม เรามีปืนแล้วนี่เราค่อยๆย่องเข้าไปครับเราค่อยๆเดินเข้าไปทุกคนนะครับอย่าให้มันรู้นะ พอดีว่าแถวนี้เนี่ยต้นไม้มันเยอะนะครับมันไม่น่าจะเห็นพี่หรอกเออเฮ้ย เสียงใครยิงมาวะ เดี๋ยวไปดูหน่อยดีมันเห็นพี่แล้วเหรอ เฮ้ยเจอผู้หญิงครับผมใช่ปะโอ้มันยิงพี่อืแม่สาวน้อยยิงพี่เหรอ จางวันนี้ได้ฉายแล้วครับผมทุกคน มันเห็นพี่ได้ไงวะสงสัยเมื่อกี้รถมันเสียงดังนะครับเออรัวไปเลยนี่เป็นไงแม่สาวน้อยเอเคมังกร ไม่ตายซะด้วยโคตรอึด <laughs> ยิงอะไรยังไม่ตายเหรอเอ้ย อืมยิงไปเลยนี่แตกหนึ่ง แล้วก็ด้านหน้าเราอีกตัวหนึ่งครับผมเป็นไอ้หนุ่มชุดนักศึกษาเหรอยิงไข่ไปทีนึงเฮ้ย จุกจุกครับผม ยังไงอย่างวันนี้ทำเฟี้ยวเหรอทำเฟี้ยวยิงไม่โดนหรอกครับผมอยู่หลังไอวอตายไหม headshot ไป อุ้ยคนนี้เล่นเป็นลูกซอง อีโวครับผม ก็จัดว่าเป็นปืนที่ดีนะครับผมแต่หนุ่มคนนี้มันยิงติด ice wall ครับพี่เพิ่มก็เลยไม่ได้รับ damage นะครับผม ไม่เป็นงานเลย ส่วนแม่สาวน้อยคนนี้เล่นเป็น เอ เค มังกรครับผมเดี๋ยวพี่เพิ่มจะเก็บไปเลย ขับรถเล่นอยู่ดีๆก็ได้ปืนครับผม สงสัยแบบว่าโชคเข้าข้างพี่อะนะตาเนี่ย จางวันนี้ก็กลับไปขึ้นรถเหมือนเดิมครับผมทุกคน สู่ความเวิงว้างอันไกลโพ้นทุกคนไปเลยยาฮูฮูยเฮ้ยแฟบ เข้ามาได้เฉยครับผมทุกคน ตอนนี้รู้สึกว่าพี่เพิ่มได้อยู่ในค่ายทหารนะครับ โอ้โหรถคันนี้ไม่มีเทอร์โบไงพี่เพิ่มก็เลยเข้ามาได้นะครับ สุดจัดเจ้าแบบซิกแซกครับผม ว้าวแสดงว่าแถวนี้เนี่ยอาจจะมีของดีๆให้พี่ฟาร์มก็ได้นะเออ อย่างเช่นแบบว่ารถทงรถถังอะไรเงี้ย เพราะมันเป็นกองทัพนะครับน่าจะมีรถถัง drop นะพี่ว่า มาค่ายทหารทั้งทีมันก็ต้องมีอะไรดีๆหน่อยดีวะ แถวนี้มีอะไรไหมครับผม นั่นไงทุกคนเจอ อาร์ พี จี ครับผมเชโด อาร์ พี จี แล้วเหมือนจะมีหัวปีให้สามลูกนะครับเก็บแป๊บ บอกเลยนะครับว่าถ้าใครเจอพี่เพิ่มเนี่ยเละเป็นจุนแน่เพราะพี่มี อาร์ พี จี ยังไงน้องๆดีเพิ่มจะลองยิงให้ดูสักนัดหนึ่งนะครับผมไม่เป็นไงโอ้โห ระเบิดตู้มเลยครับผม เดี๋ยวลำดับถัดไปพี่เพิ่มจะวิ่งฟาร์มแถวนี้ก่อนนะครับ
Okay.
อ้าวเจอแล้วครับผมเชโดหัวปีอีกห้าลูกนะครับ เก็บแป๊บ ก็แบบว่าพี่เพิ่มมันอยากเจอรถถังอ่ะจะได้ขี่โกโก้นะผมไล่ยิงคนอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวจ้างวันนี้ก็หาไปเรื่อยครับผม test อาร์ พี จี ลูกหนึ่งโอ้โหเครื่องบินแตกเป็นจุน มันจัดนะผมจังหวะนี้ของพี่อย่างฟูอะพี่บอกเลย ใครก็ได้นะผมประเทศนี้เฮ้ย เครื่องบินแล้วไงวะนี่เครื่องบินแล้วไงอ่ะเป็นไง นิ่มครับผมไหนใครเฟียวเลี้ยวมาหน่อยดิเออใครเฟียวเลี้ยวมาหน่อยแค่นั้นแหละเอ้ยทุกคน เหมือนพี่เพิ่มจะเจอรถถังครับผมใช่ปะ อือหือจังวันนี้ต้องตามล่าเลยครับผม อาวุธเราโหดขนาดนี้เนี่ยพี่ก็ไม่กลัวหรอกครับแค่รถถังเองอะเอ็งคิดว่าพี่กลัวเหรอวะฮะแค่ขับรถถังมาหาพี่เอ็งคิดว่าพี่กลัวเหรอพี่ไม่ได้หวั่นไหวหรอกครับน้อง อยู่ไหนอะเฮ้ย มันขี่หนีไปไหนแล้ววะทุกคน รถถังหรือรถตุกๆวะเนี่ยมันกลัวอะไรพี่วะ สงสัยมันเห็น อาร์ พี จี พี่หรือเปล่า เหมือนมันจะอยู่แถวนี้เนี่ยผมทุกคนใช่ปะ พี่ได้ยินเสียงนะครับน้องๆ เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไงเห็นปะ เฮ้ยปืนเอาเอาไหมล่ะหนึ่งนัดไปอุ้ยอุ้ยมันยิงพี่ครับผมแต่ติดเสาอุ้ยพี่โดนยิง ไม่งื้อรถถังยิงพี่แต่พี่ไม่ตาย เพราะพี่เป็นซูเปอร์แมนเอาไหมล่ะอีกสักนัดหนึ่งอือตายไหมล่ะโยกนะน่ะ โอ้โหทุกคน ไอ้รถถังคันนี้มันเล่นเป็นหรือเปล่าวะ สงสัยไม่เคยขับรถถังนะครับอืมขับติดเสาอะไรประมาณนั้นน่ะ ตายแล้วเหรอ นิ่มเกินทุกคน พี่นึกว่าจะตึงกว่านี้นะเนี่ยน้องๆดู โอ้โหคนขับคือใครวะอยากเห็นหน้าเลยนะครับน้องๆ แต่พี่คิดว่ามันน่าจะไปสวรรค์ละ งั้นเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มานี้ก่อนละกันนะผมทุกคนพอดีว่าฝีมือพี่เพิ่มมันตึงเกินนะอืมเดี๋ยวพี่จะไปทำการลดฝีมือลงนะครับผมทางน้องชอบแค่นี้ก็ชูกำปั้นขึ้นมาแล้วชกไปที่ปุ่มไลค์ได้เลยฝากกดแชร์รับชมกันด้วยที่สำคัญฝากกดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้จากพี่แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ข้าวบังคับ